Hi ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย ในหมวดของสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ถ้าหากพร้อมกันแล้วก็เชิญไปรับชมและรับฟังกันได้เลย หัวข้อแรกที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือความหมาย เราจะต้องทำความเข้าใจกับความหมายก่อน ความหมายของวัฒนธรรมก็คือ วิถีการดำเนินชีวิต ความคิด ความเชื่อที่มนุษย์สร้างขึ้นจากการเรียนรู้จนเกิดเป็นแบบอย่างพฤติกรรม ซึ่งมีการถ่ายทอดสืบต่อกันมา และสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเวลาและยุคสมัย หัวข้อต่อมาก็คือ ความสำคัญของวัฒนธรรม หนึ่งเลยเนี่ยสะท้อนตัวตนของสมาชิกในสังคม คนในสังคมมีพฤติกรรมอย่างไร ความเชื่อ ค่านิยมต่างๆ จะถูกแสดงออกมาอยู่ในรูปของวัฒนธรรม 2. วัฒนธรรมทำหน้าที่หล่อหลอมบุคลิกภาพให้กับสมาชิกของสังคม การอาศัยอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นภายใต้กฎระเบียบสังคมเดียวกัน ทำให้คนมีบุคลิกภาพโน้มเอียงไปกับกลุ่มที่อาศัยอยู่ร่วมกันได้ เช่น เด็กที่อยู่ในครอบครัวที่เป็นโจรจะมีบุคลิกภาพแตกต่างจากเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่ประกอบอาชีพสุจริต บุคลิกภาพดังกล่าวจะแสดงออกอยู่ในรูปของนามธรรม เช่น ความเชื่อ ความสนใจ ทัศนคติ ความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ และสิ่งที่มองเห็น เช่น การแต่งกาย กิริยาท่าทาง เป็นต้น 3. วัฒนธรรมก่อให้เกิดความสมานฉันท์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หากสมาชิกของสังคมมีลักษณะคล้ายคลึงกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ก็จะก่อให้เกิดความผูกพัน สามารถพึ่งพาอาศัยกันและกัน มีจิตสำนึกรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน ตลอดจนร่วมกันอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมของตน ให้อยู่รอดและพัฒนาก้าวหน้าต่อไปได้ 4. วัฒนธรรมก่อให้เกิดความภาคภูมิใจ อย่างประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะมีวัฒนธรรมที่เกิดความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ก็คือการไหว้ 5. เป็นสิ่งบ่งบอกความเจริญก้าวหน้าและความมั่นคงของสังคมนั่นเอง หัวข้อต่อมาได้แก่ หน้าที่ของวัฒนธรรม หนึ่งเลยเนี่ย วัฒนธรรมทำหน้าที่ควบคุมสังคม เช่น การมีประเพณีต่างๆ ให้ประพฤติปฏิบัติ ผู้ที่ฝ่าฝืนจะได้รับการตำหนิจากสังคมอย่างชัดเจน 2. กำหนดพฤติกรรมของสังคม คนในสังคมที่มีวัฒนธรรมเดียวกัน จะถูกกำหนดให้ประพฤติปฏิบัติเหมือนกับคนในสังคม ไม่ให้ผิดแผกแปลกแยกไปจากคนอื่น 3. กำหนดรูปแบบของสถาบัน เช่น รูปแบบของครอบครัวว่าชายจะมีภรรยาได้กี่คน หรือหญิงจะมีสามีได้กี่คน 4. แสดงเอกลักษณ์ของสังคม เป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่แสดงว่าสังคมหนึ่งแตกต่างไปจากอีกสังคมหนึ่ง ตัวอย่างเช่น สังคมไทยทักทายด้วยการไหว้ สังคมทิเบตทักทายด้วยการแลบลิ้น สังคมตะวันตกทักทายด้วยการจับมือ ความแตกต่างของการทักทายทำให้เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละสังคมและวัฒนธรรม เกิดเป็นภาพจำที่ทำให้เราจำได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น 5. เป็นตัวกำหนดบทบาทความสัมพันธ์ของมนุษย์ 6. ทำให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในสังคม เกิดเป็นปึกแผ่นความจงรักภักดี และอุทิศตนให้แก่สังคม ทำให้สังคมอยู่รอด 7. วัฒนธรรมเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและหล่อหลอมบุคลิกภาพของสังคมให้กับสมาชิก หัวข้อต่อมาก็คือ ประเภทของวัฒนธรรม แบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ ตามเป้าหมายและลักษณะดังนี้ แบบที่ 1 คือ แบ่งตามลักษณะที่มองเห็นหรือสัมผัสได้ ยึดตามความเห็นของนักสังคมวิทยา โดยเราจะแบ่งออกเป็นอีก 2 ประเภท ได้แก่ วัฒนธรรมทางวัตถุ และวัฒนธรรมทางอวัตถุ แบบที่ 2 แบ่งตามเนื้อหา ยึดตามความหมายของวัฒนธรรมที่ปรากฏในพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติ พุทธศักราช 2553 โดยจะแบ่งออกเป็น 4 ประเภท ได้แก่ 1. วัตถุธรรม 2. คติธรรม 3. นิติธรรม 4. สหธรรม เราจะมาอธิบายในแต่ละหัวข้อ โดยเราจะอธิบายในแบบแรกก่อนก็คือ แบ่งตามลักษณะที่มองเห็นหรือสัมผัสได้ การแบ่งตามลักษณะนี้เราจะแบ่งออกไปอีก 2 ประเภทหลักๆ คือ 1. วัฒนธรรมทางวัตถุ หรือวัฒนธรรมที่เป็นวัตถุ เป็นวัฒนธรรมที่สามารถมองเห็นและสัมผัสได้ เช่น หนังสือ แว่นตา รถยนต์ โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ เป็นต้น 2. วัฒนธรรมทางอนุวัตถุ เป็นวัฒนธรรมที่มองไม่เห็น หรือเป็นมโนภาพ เช่น ค่านิยม มารยาท ปรัชญา บรรทัดฐาน สถาบันทางสังคม ความเชื่อ เป็นต้น ต่อมาเราจะพูดถึงแบบที่ 2 ก็คือแบ่งตามเนื้อหา จะถูกแบ่งออกเป็น 4 ประเภทหลักๆ ได้แก่ 1. วัตถุธรรม เป็นวัฒนธรรมทางวัตถุ หมายถึงวัตถุทางศิลปกรรม เป็นวัฒนธรรมด้านวัตถุที่มนุษย์คิดค้นขึ้น เช่น เจดีย์ บ้านเรือน เครื่องแต่งกาย ถนนหนทาง และสิ่งประกอบความเป็นอยู่ทุกชนิด รวมถึงเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลาย ซึ่งถือว่าเป็นวัฒนธรรมทางวัตถุทั้งสิ้น ประเภทที่ 2 ก็คือ คติธรรม วัฒนธรรมทางด้านจิตใจ หมายถึง วัฒนธรรมทางศีลธรรม และทางจิตใจ อันเป็นคติหรือหลักการดำเนินชีวิต เช่น ความกตัญญูกตเวที ความเมตตากรุณา ความเสียสละ เป็นต้น ซึ่งส่วนใหญ่จะได้มาจากหลักธรรมทางศาสนา ประเภทที่ 3 ก็คือ เนติธรรม เป็นวัฒนธรรมทางด้านกฎหมาย กฎระเบียบ หมายถึง วัฒนธรรมทางกฎหมาย กฎระเบียบ ข้อตกลง หรือกฎศีลธรรมต่างๆ ตามขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีที่มีความสำคัญเสมอด้วยกฎหมาย บางอย่างแม้ไม่มีกฎหมายห้าม แต่ถ้าใครปฏิบัติก็จะเป็นที่รังเกียจ เป็นที่อับอายขายหน้า เพราะถือกันว่าไม่ดีไม่เหมาะสม หรือที่เราเรียกกันว่าจารีตนั่นเอง นอกจากนี้ยังรวมไปถึงประเพณีที่สังคมปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างเคร่งครัดอีกด้วย ประเภทสุดท้าย ประเภทที่ 4 ก็คือ สหธรรม เป็นวัฒนธรรมทางด้านสังคม หมายถึง วัฒนธรรมทางด้านสังคม เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข เป็นวัฒนธรรมในการติดต่อเกี่ยวข้องกับคนอื่นในสังคม ส่วนใหญ่มักเกี่ยวกับมารยาท เช่น มารยาทในการเข้าหาผู้ใหญ่ มารยาทในโต๊ะอาหาร และมารยาทการเข้าสังคม เป็นต้น จากนั้นเราจะพาทุกคนมาวิเคราะห์การแบ่งตามลักษณะที่มองเห็นกับแบ่งตามเนื้อหา เมื่อเราลองวิเคราะห์ดูแล้วจะมีบางส่วนที่เนื้อหาคล้ายกัน เช่น แบ่งตามลักษณะที่มองเห็น วัฒนธรรมทางวัตถุจะไปตรงกับวัตถุธรรมที่อยู่ในแบบแบ่งตามเนื้อหา ส่วนวัฒนธรรมทางอวัตถุที่อยู่ในรูปแบบแบ่งตามลักษณะที่มองเห็นจะไปตรงกับคติธรรม เนติธรรม และสหธรรม ในรูปแบบแบ่งตามเนื้อหา หัวข้อต่อไปเราจะมารู้จักเกี่ยวกับลักษณะของวัฒนธรรมไทย ลักษณะของวัฒนธรรมไทยที่โดดเด่นมีดังนี้ 1. การมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สถาบันพระมหากษัตริย์ได้เกิดขึ้นและควบคู่กับสังคมไทยมาเป็นเวลาช้านาน นับตั้งแต่เริ่มต้นเป็นชาติไทย พระมหากษัตริย์ได้ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งชาติ ที่พสกนิกรทุกหมู่เหล่าแซ่ซ้องให้ความเคารพนับถือ และยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวของคนทั้งประเทศ ชนเผ่าทุกเผ่าที่อาศัยอยู่ในราชอาณาจักรไทยให้อยู่ร่วมกัน และสมัครสมานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็เพราะมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ โดยรัฐให้การอุปถัมภ์และคุ้มครอง พระพุทธศาสนาเป็นบ่อเกิดของค่านิยม ความเชื่อ แนวความคิด และบรรทัดฐานทางสังคมของชนชาติไทย 3. เอกลักษณ์ทางภาษา ภาษาไทย ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติที่คนไทยทั่วประเทศสามารถพูดเข้าใจและเขียนอ่านได้ ภาษาไทยจึงเชื่อมโยงให้ทุกคนในชาติ ติดต่อสื่อสารและสร้างความผูกพันต่อกัน 4. อาชีพเกษตรกรรม ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดประเทศหนึ่งของภูมิภาคมาช้านานแล้ว ประชากรส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในชนบท และมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ผูกพันกับการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ประเพณีและวัฒนธรรมส่วนใหญ่ จึงมีพื้นฐานมาจากเกษตร และมีชีวิตอยู่ในชนบท อันเป็นรากฐานแห่งภูมิปัญญาทุกด้านของวิถีชีวิต 5. สภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ ประเทศไทยมีลักษณะภูมิประเทศเป็นแบบที่ราบลุ่ม อุดมสมบูรณ์ด้วยแม่น้ำลำคลอง เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค ทำให้เกิดประเพณีวัฒนธรรมหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำลำคลอง เช่น ประเพณีแข่งเรือ ประเพณีลอยกระทง เป็นต้น 6. วิถีการดำเนินชีวิตและบุคลิกภาพ คนไทยจะมีบุคลิกอ่อนน้อมถ่อมตน และให้ความเคารพผู้ใหญ่ที่มีคุณวุฒิและวัยวุฒิสูงกว่าตน เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีเมตตากรุณา และผูกพันกับครอบครัว นอกจากนี้คนไทยยังให้ความสำคัญกับการคบเพื่อน และเอาใจเขามาใส่ใจเรา หรือที่เรียกว่าความเกรงใจ บุคลิกภาพดังกล่าวจะได้รับการหล่อหลอมจากกระบวนการขัดเกลาทางสังคม ทั้งโดยทางตรงและโดยทางอ้อม 7. อาหารไทยเป็นที่รู้จักนิยมกันทั่วโลก เพราะมีลักษณะพิเศษคือมีรสจัดและมีคุณค่าทางโภชนาการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแกงและต้มยำที่มีสมุนไพรมากมายเป็นเครื่องปรุง ซึ่งแสดงถึงภูมิปัญญาของคนไทยในการปรุงอาหารที่มีประโยชน์และมีคุณค่าทางอาหารครบถ้วน แสดงออกถึงคุณค่าทางศิลปะวัฒนธรรม ความประณีตในการตกแต่งอาหารอย่างสวยงาม อาหารไทยจึงเป็นวัฒนธรรมหลักอย่างหนึ่งของชาติไทย 8. วันสำคัญและเทศกาล วันสำคัญและเทศกาลของชาติไทยมีตลอดทั้งปี ซึ่งวันสำคัญและเทศกาลที่ถือว่าเป็นวัฒนธรรมหลักของชาติมีดังนี้ วันสำคัญที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เช่น วันจักรี วันที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เช่น วันวิสาขบูชา วันนักขัตฤกษ์ และประเพณีที่แสดงถึงความรัก ความเคารพ และความผูกพันของคนในชาติ เช่น วันขึ้นปีใหม่ วันครอบครัว เป็นต้น หัวข้อต่อมาเราจะพูดถึงความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมไทยกับสากล 1. ชาวตะวันตกมักจะเน้นปรัชญาว่ามนุษย์เป็นนายธรรมชาติ สามารถบังคับธรรมชาติให้ตอบสนองความต้องการของมนุษย์ได้ทั้งหมด ส่วนวัฒนธรรมไทยเน้นปรัชญาว่ามนุษย์ควรอยู่แบบผสมกลมกลืนกับธรรมชาติ ดังนั้นคนไทยจึงนิยมสร้างวัฒนธรรมให้สอดคล้องกับสภาพธรรมชาติ 2. เน้นการมองโลกแบบทวินิยม ชาวตะวันตกมักจะแบ่งทุกสิ่งออกเป็นสองส่วน เช่น ขาวดำ ดีเลว ทันสมัย ล้าหลัง จึงมีการใช้ความพยายามที่จะปรับเปลี่ยนสิ่งล้าสมัยให้มีความทันสมัย เน้นให้สิ่งดีงามเหนือความเลว ส่วนวัฒนธรรมไทยเน้นการมองโลกเป็นองค์รวม ไม่แบ่งแยก ขาวดำ ดีเลว แต่มองว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีองค์ประกอบทั้งหลายที่ช่วยส่งเสริมจรรโลงโลกให้มีความสมดุล น่าอยู่ รื่นรมย์ และสงบสุข 3. เน้นวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ชาวตะวันตกเน้นตั้งอยู่บนเหตุผลของปัจจัยที่สามารถสัมผัสได้ โดยมีการตั้งสมมติฐาน พิสูจน์ปัจจัยต่างๆ ว่าเป็นไปตามสมมติฐานหรือไม่ วิเคราะห์ให้ได้ความรู้ใหม่ เพื่อนำไปสร้างทฤษฎี และนำไปใช้เชิงพาณิชย์ ส่วนวัฒนธรรมไทย เน้นการนำปัจจัยที่สัมผัสได้ มาศึกษาร่วมกับปัจจัยทางจิตใจ และตามความคิดความเชื่อของหลักธรรมทางศาสนา ควบคู่ไปด้วย สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่โยงใยกัน3ด้าน คือ ระหว่างมนุษย์กับโลก สิ่งแวดล้อม พืช สัตว์ ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ หรือระหว่างตัวเรากับคนอื่นๆที่อาศัยอยู่ร่วมกันในสังคม ระหว่างมนุษย์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอำนาจนอกเหนือจากธรรมชาติ ต่อมาเราจะมาเปรียบเทียบวัฒนธรรมสากลและวัฒนธรรมไทยที่เห็นได้ในชีวิตประจำวัน ด้านที่1เลยคือด้านอาหาร วัฒนธรรมสากลจะเน้นปรุงง่าย เน้นทานสะดวก วัฒนธรรมไทยจะเน้นพิถีพิถันทำตามต้นตำรับ ทำให้รสชาติของสองวัฒนธรรมแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ด้านที่2คือที่อยู่อาศัย วัฒนธรรมสากล ที่อยู่อาศัยจะถูกสร้างจากคอนกรีต อิฐ ส่วนวัฒนธรรมไทยแบบดั้งเดิมจะถูกสร้างจากไม้ ด้านเครื่องแต่งกาย วัฒนธรรมสากลค่อนข้างเปิดเผยร่างกาย แต่งตามค่านิยม ตามความพอใจของตนเอง วัฒนธรรมไทยจะแต่งตามประเพณีไทยขึ้นอยู่กับภูมิภาคและท้องถิ่น ณ ที่ตรงนั้น อย่างภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคใต้ จะแต่งคล้ายคลึงกัน แต่มีเอกลักษณ์แตกต่างเฉพาะตัวของแต่ละท้องถิ่น ขอขอบคุณแหล่งอ้างอิง จากหนังสือหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคม ม.4 ถึงม.6 ด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ